เอาเลือกตั้งนครศรีธรรมราชไหม ฮะ เลือกตั้งนครศรีธรรมราช มีพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล3พรรคลงแข่งขันฝ่ายค้าน1พรรค เมื่อวานนี้ไปหาเสียงกัน แชมป์เก่าเนี่ยต้องเป็นภูมิใจไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ถูกให้เลือกตั้งใหม่ไปเนี่ยน้องไบร์ท แชมป์เก่าที่หมายถึงความเป็นพรรคนะ ก็เมื่อวานนี้ ก็มีการไปช่วยหาเสียง โดยคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์แกนนำพรรค ไปช่วยผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยก็คือสวัยเรื่องศรีนิน นี่ฮะท่านผู้ชม ก็ต้องอาศัยนี่ก็ถือว่าภูมิใจไทย คุณซาบิดาลูกสาวคุณชาดาเนี่ยถือเป็นว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตานะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมมีบรรยากาศสักนิดหนึ่งไหมหรือมีแต่ภาพ
ไปแล้วมากกว่าครึ่งผ่านไปครึ่งทางแต่นโยบายของเรานั้นเห็นผล วันนี้เรามีรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยถึง8คนค่ะ ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเรื่องของสาธารณูปโภคน้ำประปาสะอาดดื่มได้ ด้านแรงงานวันนี้เรามีรัฐมนตรีแรงงาน ด้านการศึกษา เราพร้อมที่จะพัฒนาเรื่องของการศึกษา และด้านการพาณิชย์พร้อมที่จะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องครบทุกด้าน สิ่งสำคัญก็คือเลือกพรรคภูมิใจไทยเลือกครูสวัยเบอร์1ครูสวัยจริงใจไปต่อขอเสียงปรบมือให้ครูสวัยหน่อยค่ะ
นี่ ก็ไม่ค่อยเห็นลุคนี้นะ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซาบีดาไทยเศรษฐ์ ขณะที่ประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ได้นายหัวชวนหลีกภัย มาช่วยปราศัยท่านผู้ชมฮะ เลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชส่งอดีตสสหลายสมัยเลย
คุณชินวรบุญเกียรติค่ะ
เป็นการปราศัยท่ามกลางสายฝนเหมือนกัน คุณชวนมาคุณจุรินทร์มา แล้วก็อีกหลายท่านรวมถึงคุณกนกพรเดชเดโชคุณแม่ของสสประชาธิปัตย์นคร
คุณชัยชนะเดชเดโช
ที่พลาดหวังจากตำแหน่งนายกอบจนครศรีธรรมราชไปในการเลือกตั้งนายกอบจจำได้ไหม
ค่ะ
มาปราศัย ที่สำคัญก็คือคุณจรวรรณชูแคมเปญ มาบอกรักในชวนให้กำลังใจในชวน เอ๊ะ อะไรนะ ใช่หรือเปล่า
ตัวคุณชินวรซึ่งเป็นผู้สมัครอะค่ะ
แคมเปญอะไรแปลกๆ
บอกแคมเปญคือมาบอกรักคุณชวนให้กำลังใจคุณชวนเพราะว่าเป็นศักดิ์ศรีของพรรคประชาธิปัตย์เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของพรรคประชาธิปัตย์
คุณชวนก็ยังปราศัยเป็นภาษาปากใต้ขอคะแนนให้คุณชนวรเบอร์2เน้นย้ำเลือกตั้งสุจริตอย่าให้ใครมาดูถูกคนนครว่าไม่อะไรนะ
ว่า ไม่สาไหล
อ่ะ
สาไหลเห็นพี่ช่างแต่งหน้าที่เขาเป็นคนใต้บอกว่าเหมือนกับแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับการทุจริตคือคุณชวนกำลังพูดถึงการเลือกตั้งที่สุจริตดังนั้นก็เลยพูดว่าอย่าให้ใครมาดูถูกคนนครว่าไม่สาไหล
ความผิดพลาดที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไป
แต่คนที่เกี่ยวกับการซื้อเสียงต้องรับผิดชอบ
อันไหนฟังดูสักนิดหนึ่งฝนตกเหมือนกัน
แต่ว่า สิ่งที่มาคนก็มีกำลังใจเพราะว่าเป็นห่วง ว่าไม่ว่าโว้แต่ใช้เงินปักการเมืองโดยระบบใช้ระบบใช้เงินถ้าใช้วิธีเป็นนั่นแหละต้องรับที่แทน ใช้ไม่เป็นผู้ข้ามมือกับเพื่อน อยากทำงานแก้ปัญหาพี่น้อง ผมเกิดในช่วงยางผมจะรู้มีพืชชนิดเดียวที่เสียภาษีส่งออกคือยางพารา ไม่โจ้ตอบ ตอบไม่โจ้ อีบอกว่าเรื่องต่างประเทศก็ไม่เรื่องภายในอีบอกว่าภายในเราได้โทรศัพท์ไปนะท่านนายกต่างประเทศ ผมมาต้องบอกพี่น้องว่านี่คือหนึ่งภาษีศุลกากรที่ทรัมป์ประกาศเพิ่มเป็น 36% ในที่สุดก็ขยายไป 90 วันแล้วก็ลดเหลือ 10% แต่วันนี้ออกมาแล้วนะครับก็ไปต่อสู้กับเรื่องจีนแต่ทุกคนเป็นห่วงปัจนี้ทรัมป์อ่อนลงแล้วครับอ่อนแล้วครับคงรู้ว่าในที่สุดแต่ผลผลิตถ้าความต้องการมาผลผลิตเท่าเดิม
นี่ เทพเจ้าเลยนะคุณชวนผมจะบอกให้เวลาคุณชวนปราศัยในอดีตนี่ผมเคยไปทำข่าวสมัยผมยังหนุ่ม คนนี้เงียบกริบเลย ฟังคุณชวนแบบตั้งใจฟัง ตอนนี้บังเอิญฝนตกก็เลยไม่รู้บรรยากาศเป็นยังไง ขณะที่ของพรรคกล้าธรรมลูกเขยคุณชินวรนี่แหละ ร้อยเอกธรรมนัสรวมถึงคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ใช่ไหมหัวหน้าพรรคกล้าธรรม
ไปด้วยกันคุณไผ่ลิกก็ไปค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสดูจะปราศัยมีความดุเดือด ลักษณะก็คือว่า จังหวัดนครศรีธรรมราชมีสสถึง10 คน ทำไมไม่มีรัฐมนตรีสักคนทั้งที่นครคือเมืองหลวงของปากใต้ โอ้คุณธรรมนัสทำอะไร
ถ้าดุเดือดเนี่ยหน้าแดงเลยค่ะ
หน้าแดงเลย เอายังไงนะ ถือเป็นศักดิ์ศรีของคนปากใต้เลย การเลือกตั้งของคนนครเลยเมืองหลวงของปากใต้มีสต้องสสตั้ง10 คน ไม่มีรัฐมนตรีสักคน
บอก
ไหนไปดูบางช่วงบางตอนสิ
ค่ะ
ครนะครับศรีธรรมราช นะครับเรามีสสตั้ง10 คน10 เขตแต่ทำไมนครไม่มีรัฐมนตรีสักคน ทั้งนี้จังหวัดนครศรี คือเมืองหลวงของชาวใต้ เราต้องคิดแล้วอันนี้เป็นศักดิ์ศรีของพี่น้องลูกคนนคร ใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหม ท่านต้องหาคนที่พึ่งได้ใจถึง ไม่ต้องแรงมาก พูดสั้นๆว่าได้ครับได้ครับ
นี่ นั่นไง ขณะที่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียว ส่งผู้สมัคร เขต 8 นครศรีธรรมราช เขาประกาศว่าวันนี้เปิดเวทีปราศรัยใหญ่ 5 โมงเย็นที่ลานออกกำลังหลังตลาดพอเพียงที่จันดี
ขนทัพใหญ่มาเลยนะคะ
นำโดยผู้สมัครคือณัฐกิจอยู่ด้วงนี่แหละอยู่ด้วงปรีชา
แล้วก็หัวหน้า
หัวหน้าพรรค
พรรคประชาชนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
รวมถึงคุณอวิโรจน์ ลัคนาดีศรรังสิมันต์โรมลักษณกศรีนอกชัยธวัฒน์ตุลาธนอย่างนี้เป็นต้นนี่ เลือกตั้งเดี๋ยวเลือกวันอาทิตย์นี้แล้วนะ
วันอาทิตย์ 27 ค่ะ
โปรดติดตามดู